โชว์ความหล่อนะลูกคู่ใดเนี่ย น้าหมวย อันนี้พี่เนะ <laughs> แต่ละวัน โชว์ความหล่อนะโจ โจแบล็ค <laughs> โจ <laughs> โจ โจ โจแบล็ค เอาหมวยนอนสบายตัวสุดๆเลยนะนี่ แต่ละวันนี่ดูแต่หมานอนนี่ละแม่นี่ไม่ทำอะไรเลย อ่า ลูกชายรอได้นี่นอนนี่เขากินกันอะไรกันแล้วเดี๋ยวดูพี่เนะ พี่เนะไปขอกินละ <laughs> จิ้งจกน้อยของแม่ โจ โจ โจแบ็คเขากินอะไรกันแล้ว โจมาดูพี่เขาสิเขากินอะไรกันแล้ว ว้าว เห็นฟัน <laughs> โจฟันนะเนี่ยลูกชายไผ่ <laughs> โจแบ็คแบ็คหล่อสุดๆเลยนะหมวย หมวยนี่สวยงาม ลูกแม่สวย